นมัสการครับปู่ครับ
อ่าโชคดีโชคดีอ่ามีความสุขความเจริญเป็นได้สู ใส่หมด
มาอีกแล้วงวดนี้ก็ได้มา
เนี่ย
บ่ต้องซื้อหวยแล้วไอ้บ่บ่ต้องทำงานซื้อหวยคือเก่างวดนี้ก็ได้
เออ เอาไม่เนาะให้มันหนักๆเก่าเนาะ
อืม งวดนี้เอางวดนี้หนักๆ
งวดนี้ฟันโลกงวดนี้มาเลยเนี่ย
ฟันแข็งๆเลยบ่ปู่
แม่นเด้อ
เอาจักหางงวดนี้
เขาว่าเขาว่า เก้ามันลานไปปูก็ได้สามมันก็เอามาเป็นสามเก้าแล้วสามเก้าสามเจ็ดเนี่ย
ครับ
เห็นเห็นมาอยู่เนี่ยสามเก้ากับสามเจ็ดเนี่ยเห็นว่าเนี่ยเห็นไว้ในงวดเนี่ยสามเก้าถ้าเป็น
อื ม
ก็ งวดนี้จะให้งวดสามโตเข้าในงวดเนี่ยไปเอากัน
ให้สามตัวนำ
ให้สามตัวนะสามตัวก็มีหนึ่งสองสามมีสี่หางมีผมเนี่ยมีสี่หาง
ครับ ครับ
มีสี่หางเห็นไหมผู้ใดอยากร่ำจากรวยกับถาม เอฟ ซี เอาเด้อ ถามเอฟ
อืม
ซี เอา
ลางคนเพิ่นวางสิ
ติดต่อได้เบอร์ใดล่ะปู่บอกคนนี้
อ่า
เดี๋ยวกันเด้อ
อ่า
อ่าลางคนเพิ่นวางสิลางคนเพิ่นว่า อัน เลขน่ะปู่ตัดให้เหลือให้เหลือหน่อยลงกว่านี้จักหน่อยได้บ่ว่าซั่นลางคนลางคนเพิ่นว่าเอาชุดเต็มโลดเพิ่นว่า
เอาอยาก
ลางคนว่าตัดให้เหลือหน่อยกว่านี้ได้บ่มันลงทุนหลายมันบ่ไหวว่าซั่นลางคนว่าก็ได้ปู่
ลงทุนต้องมีความเสี่ยงแต่ว่าเสี่ยงมันเสี่ยงน้อยแน่แต่ว่าอยากได้เห็นแก่ก็โคตรตาม สั่งไม้ เอฟ ซี เด้อบ่อยากว่าหนาไม้เด้ออยากฮู้โทรติดต่อเบอร์นี้เด้ออ้าวเบอร์ฟังมาเด้อ
หันหน้าจอมาเลยปู่หันมาเลยให้มันเบิ่งเอาเลยเออ
เออ อ่านี่นะบ่เห็นบ่เนี่ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาซาซาปู่ซาซา
ติดต่อเบอร์กันเด้อนี่เด้อ
มันบ่เห็นบ่เห็นเงยหน้าเงยเงยเงยหน้ามันปู่
เออนี่เด้อ ต่อเนี่ยเออ เนี่ย เห็นบ่เนี่ย ชัดยัง
เห็นอยู่เห็นอยู่ปู่
เห็นบ่
อ่าปู่เห็นแล้วปู่เห็นแล้วมัน
ต่อตัวนี้นะเออ เออติดต่อเบอร์นี้แหละ
ติดต่อเบอร์นี้แม่นบ่เออ
เออติดต่อเอฟ ซี เอาปูบ่ให้เด้อโทรมาก็บ่ติดว่าปู
ปู่บ่เอาโทรศัพท์บ่ติดหยังเลย
ที่เขา ปูที่เขาเนี่ยทำในป่าเลยเพื่อนนะหุ่นไกลๆปูนะโทร
คือว่าสิไปเอาเลขอยู่ถ้ำ
แมนแมนว่าจะไปเอา
เมื่อใดล่ะปู่สิไป
ว่าสิไป มือสองมือนี่ละ เดี๋ยวไปเบิ้งเอาไปให้ติดตามเอาเด้อติดตามเอา
เขาทำที่ปู่
ถ้ำนี่เป็นไดเคยถือบ่ปู่ฮึ่งใด
โอ้ขอให้ถึงมาหลายด้วย
เลขเลขเคยถือบ่เป็นหยังคือต้องเลือกถ้ำนี่
แมนเพราะว่าภูมิเพิ่นแห้งเพิ่นติดต่อแห้งภูมิใจดีผมเจ้าเนี่ย
อยู่ไสบัดนี้ถ้ำน่ะปู่
อยู่นี่แหละใกล้ๆเฮานี่ในวังสมอนี่แหละเดี๋ยวนี้นี่แหละเออวังสม้อเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
โอ เคยไปเอาเคยถือวันต่อไป
โอ้เขาเคยถือมาหลายงวดแล้วหลายเที่ยวแล้ววัดวัดนาว่าเขาดังสนั่น
อืม
เอาสร้างวัดมาสองวัดแล้วปู่ว่า
ไหวปีนั้น มัน
ในถ้ำเลยบ่
แมนแมน
แม่นครับ
อืม
เพราะว่าภูมิเพิ่นดีภูมิภูมิเพิ่นใจดีท่านเฮาอย่างมาสั่งมาสั่งนี่ไปขอเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นกระซิบแล้วมันบอกเลยไปนั่งมาผมมี
ครับ
บ่ต้องไปอย่างนั้นไปแค่โตพอเอาจิตใจไปพอไปนั่งปุ๊บ
ครับ
ประมาณหาที่สิบนี้เขาจะมากระซิบบอกรถได้รถเออ
เอาโอ้สิมาเว้าสิมาบอกใส่หูเลยเป็นโตเลย
เออกระซิบหูเลยนั่ง ไปตัวเลยแล้วเขาบอกซื้อรถมันเป็นสิ
อืม ปาฏิโทมาคักแต่ภูมิก็ได้เนาะ
อืมนั่นแหละอืม เราอยากรวยไปอย่างติดตามมาเด้อติดตาม เอฟ ซี นี่นะพวกสูก็ได้บ่ต้องถามปู่เลย
อืม
ถามลูกน้องปู่นะที่เขามาทายเอาเนี่ยเบิ่งเอาแล้วกันเนี่ย
ครับ
มันของแท้เออเออ
ปูเราบ่ให้เลขปูเราบ่ให้เลข
หน้าเขาภาษาปู่จะไปเพื่อนนอกจากที่มาถามเอากัน
ถ้าอยากได้
มื้อมื้อสิไปยามใดล่ะปู่
มาถามลูกศิษย์ ไป
ฉันจังหันแล้ว
สันจะหันแล้วตัวไป
หลังจากหันแล้วโอ้เอายามเว้นเลยตัวนี้
มันต้องเว้นเลย ไม่เอาช่วงที่ว่าหวยระยะหวยออกพอดีเพราะว่าซ้ำนี่หวยมันออกว่าเออไปไปห้องไปได้เศร้าน้อยเพราะไก่น้อยว่าจะไป
อืม ครับ
เรื่องหวยออกว่าก่อนหวยออกผู้ตัวหา
อื
เออเขาจะเป็นนางว่าที่บอกไปขอพระภูมิเจ้าที่ว่าปีนี้จะมาสั่งวันนั้นสั่งวันนี้ซอยกันสร้างบารมีร่วมกันเพิ่นหายอยู่ดอก
ม
ภูมิภูมิใจดีเพิ่นกินสร้างกุศลที่เขานี่ละ
ครับ อืม
เขาปล่อยหวยไปเขาก็อยากให้ ลูกศิษย์หาถึงเนาะ
มันธรรมดาปู่
เออ
คันบ่อยากให้ไผเสียเงินจักคนดอกปล่อยเลขไปก็อยากให้ถูกซุคนนั่นล่ะ
เออแมน แมนเนี่ยว่าโอ้ยเห็นว่าคันบ่ถือก็จะไปว่ากันมันบางทีก็มันจะผิดพลาดแต่ว่ามันบอกผิดนะทุกทีว่า คันเลขผู้มุมีก็ปีเลขชุดอยู่เลขชุดมันก็แก้ขัดได้อยู่แต่มันหลายโตหน่อยแต่มันถือ
ครับ
เล่นเพราะมีความเสี่ยงในธรรมดาแต่ว่า
ครับ
ให้มัน ผิดจะให้มันผิดแล้วพวดมันก็บ่ไหวให้มันถือเรื่อยๆดีแล้ว
ครับ
แต่โดยมากมันก็ถือมันเรื่อยนะบ่เคยพลาดเรื่อยเลย
ถูกจักสองสามงวดผิดงวดหนึ่งก็บ่เป็นหยัง
แมนแมนถูกต้องเลยนะ
เนาะ มันยังมีกำไรอยู่เดะถูกเท่ากันผิดเท่ากันนี่มันบ่
แมน แมนเออ
นั่นปานใดเดะมันสู้บ่ไหวปานใดเดะ จักถูกจักสองผิดจักหนึ่งถูกสองผิดหนึ่งจั่งซี้ยังไค
นี่ วงนี้ที่ปากใต้ยกเอาลึกเขาก็ถือไป วิ่งตัวละแสนวิ่งสองตัวเดียวเขายังได้ได้ไม่ได้วิ่งตัวไปเออเออเขายังวิ่งตัวเดียวไปมันก็ได้ทุนเออ
โอ้ งวดว่างหนึ่งนี่น่ะ สิวิ่งตัวเดียวแสนหนึ่งเลย
สองแสนเลย
ให้ว่าคันเลขวิ่งนี่บ่บ่พลาดเลยปู่แม่นบ่
บ่พลาดอืมน้องคนก็วิ่งหมื่นวิ่งหมื่นเขาก็ได้สามหมื่นมันบ่ขาดทุนเนี่ยเลขวิ่งเนี่ยเออ
เออ โอ้
อย่างงวดนี่เขาว่า เก้ามานั่งก็วิ่งละเก้าเข้าไปเด้
โอ
แต่ปัวจะมาสาม
้
สามกับเก้านะ สามเก้าสามเจ็ดสองตัวพอ
โอ้
นั่น
สามกับเก้านี่มักตัวใดหลายกว่าหมู่บัดนี้ปู่
สามเก้านะ ปู มักสามกับเจ็ดกับเก้า
ฮะ สามกับเจ็ดกับเก้ามักสามตัวเอาตัวเน้นๆดูคันสมมุติว่าสิวิ่งนี่ฟันตัวใดปู่
แมน แต่ปูที่ปูมักปูเยอะ ให้เรียนเจ็ดเก้าไปปูที่ตัวบ่มักบ่มักที่มักจะออกเจ็ดเก้าได้บ่ในนี่พันมี จำไว้เจ็ดเก้าประกาศเขียนไว้เจ็ดเก้าเลยเจ็ดเก้าเขียนไว้เจ็ดเก้าเน้นเจ็ดเก้าว่า
อืม เพิ่มเจ็ดเก้านำเขียนเจ็ดเก้าเพิ่มไปนำมันมีแล้วมีแล้วหั่นอยู่หั่น
เอออืมเออ เห็นบ่
มีแล้วอยู่ข้างใต้มีแล้ว
เออเออเออนะโตที่บ่มัก
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นกำลังลอกอยู่
เออ งวดที่แล้วให้เขาไปเขาไม่ได้วงกลมเขาบ่ซื้อบ่ได้เลยหาศูนย์
ครับ
เออ
อืม
มันอยู่ในเรื่องหาศูนย์ปูก็บ่มักเลยหาศูนย์จะไม่ซื้อหาศูนย์มันเสียเขาหาศูนย์เฉยเอาดิล่ะออกสองเออมา
ครับ บ่
ไปสองหาเอาดิเอาไม่ได้วงกลมไม่ได้อย่างเป็นไปเพื่อเขาบ่ซื้อกันบ่ได้วงกลมความบ่ซื้อ
เออ
เลยบ่ถึกว่า
ผู้สายวิ่งน่ะหลายแต่ที่เขาเจ้าวิ่งดีแต่ที่จะว่าอยากให้ปู่ฟันดูสมมุติว่าสิวิ่งนี่สิวิ่งตัวใดบนหรือล่างลองว่าดู
เออ อืม โดยมากเนี่ย
ปู่
ฟันธงถึงเลย
ฟันบนเลย
เออบนเลยบนเลย
ตัวเดียวหรือปู่
ตัวเดียวนะเออ
บ่แม่นหมายถึงตัวเดียวนะหมายถึงสามเก้ากับเจ็ดเนี่ย ตัวใดปู่
ปูมักสามสาม
คันคันวิ่งทั้งสู้ตัวมันก็ขาดทุนตัวนะ
สามสามตัวเดียว
นะ
สาม
สามตัวเดียวฟันสามเนาะปู่เนาะ
อืม อืม
เลขวิ่งฟันสามใช่ก็สามตัวก็เขียนสามตัวที่หาหางบ่หันอยู่หั่น
อืมคันแม่
สาม
คันเล่นกันเล่นสองตัวทุกคนเล่นกับเล่นสามเก้าสามเก้าสามเจ็ดพอ
อืม
หมู่อื่นก็ธรรมดา
ถ้าโอ้ถ้ามันเน้นเน้นสามเก้าสามเจ็ดวงไว้ในเด้อสามเก้ากับสามเจ็ด
อืมรู้ว่าสาม
เจ็ดเก้าพร้อม
อืมสามเก้าเนี่ยพันหนึ่งสามเจ็ดพันหนึ่งพวกนั้นตัวร้อยร้อยพอ
อ
ได้ทุนืคืน
ม ครับครับ
บ่ถูกกันเยอะทุนมีกำไรแน่อยู่คันมันได้ก็ได้ติดเต็มสามเก้าสามเจ็ดปิ๊กปิ๊ก
อืม
อัดเลยงวดนี้อัดเลย
เอา ลงไปตัวความหมายก็ได้เฮ็ดจังไดมัน
อืมอืม อืม
ลงทุนมาหลายแล้วเด้มันสู้ต้องสู้ต่อไปเด้มันถอยบ่ได้แล้วเด้
อืม
อืม
สามตัวก็จะเขาเนี่ยเออสามตัว ให้ระวังสามเก้าสองเนี่ย
สามตัวระวังกันสามเก้าสองไอ้ว่าเน้นก็เน้นคือเน้นสามเก้าสองนั่นบ่ปู่
อืม เออ อืมสามเก้าสองก็นี่ แต่เขามีสามเจ็ดว่าสองสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดมีเขาก็มักเจ็ดคือกันเนี่ยสามกับเจ็ดมา
ครับ อื ม อืม เอาวงตัวเน้นไว้เนี่ยเน้นตัวใดแน่ก็ปู่
นั่นแหละมันมีมันไม่มีมาจากตัวไอ้เพราะเลขสามมีอยู่สี่หางเองเลขตัวนึง
เน้นตัวตัว บ่ว่าเพิ่นว่าเลขสองตัวน่ะตัวใดแน่ก็สามยังแน่ก็เจ็ดเก้าตัวนึงน่ะ
เออสามเก้า สามเจ็ด
สามเก้ากับสามเจ็ดกับเจ็ดเก้า
อืม อืมเออเออ
อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะปู่เด้อ
นั่นแหละ
อืมเอาละ
เบอร์มาเขามาทั้งครึ่งลังวันนี้ของครึ่งลัง
เอาบัดนี้ เอานี้มาโซ่ตัวบัดนี้โซ่
เขาทั้งครึ่งลังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขีดก่อน
อืมอันนี้ก็วางไว้นี่นะเอาได้ล่ะเอานี้มาไทย
ขีดเส้นใต้ก่อน
อืมอืมอืม
เด้อปู่เด้อ
เออเออ
อืมเอาอันนี้ที่วางไว้นี่
เออเออนั่นแหละ
อ่าให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งเป็น
อืม
นั่นขอเปรียบเทียบกัน
อืม แต่ให้ลืมว่าถ้ามันเบิ้ลอาจจะมีสามสามเนี่ยสามเบิ้ลถ้ามีเบิ้ลเนี่ย
ขอโทษนะปู่ ขยับผ่ากระดาษนี่ออกนะคะ
เออ
บ่บ่ขยับบ่ขยับดิ
เออ
ว่าแม่มันเอียงไหมตรงๆไหมคะ
อืม
เออ
อืม
เพราะว่ามันเอียงโทษ
เอาวางใส่กันไว้นะปู่อืมเอาให้มันทอกันปู่
อืม อืมอืมอืม
เออ เอาในส่วนวิ่งปู่ให้เน้นวิ่งสามเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นอืม
ในส่วนวิ่งให้วิ่งสาม
อืม
ส่วนจับคู่นี่ก็ สิมีทั้งเบิดจักหางนี่หนึ่งสองสาม อ่าสี่ สี่สามสิบสอง สิบสามหาง
อืม
อ่าแล้วก็มีสามตัวอยู่ ห้าชุด
แม่น
อ่าซึ่งเน้นตัวเน้นนี่ก็คือสามอ่าเก้าสามสอง
อืม
อ่าส่วนสองตัวก็เน้นอยู่สามเก้าสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้า
อืม
เนี่ยมีอยู่สามหางตัวเน้นนอกนั้นก็พิจารณาเบิ่ง
แม่น
อืมพิจารณาเอาอันนั้นก็ได้
นั่นละอยากได้ก็ซื้อรถมันถึกนี่ก็ถึก
อ่า อืมซ้ำนี่ก็ถือว่าแห้งแล้วเนาะปูเนาะ
ถึกแน่นอน
เอาละครับผมครับครับ
มันจะไปใส่มันถึงอยู่ละ
บ่ มันบ่ไปไสดอกอยู่นี่ล่ะปูนี่เอา
อืมอืม